พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด 100 บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ ในความเป็นจริงของจักรวาลนั้นเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเสมอ เช่นแสงสว่าง ความมืด การดำรงอยู่ การสูญสลาย และถ้า One Above All เป็นตัวแทนแห่งการสร้างสรรพสิ่งที่สูงส่งเหนืออื่นใด ขั้วตรงข้ามของเขาคืออะไรกันนะ วันนี้เราจะมารู้จักกับตัวตนที่เป็นภาพสะท้อนขั้วตรงข้ามของ One Above All ที่ถูกเรียกขานกันว่า One Below All หนึ่งเดียวที่อยู่ต่ำสุด ต่ำตมไม่หยุดสุดก้นอเวจี อย่าเพิ่งตีความไปเองจากชื่อนะครับว่า One Below All ซึ่งแปลว่าหนึ่งเดียวที่อยู่ต่ำสุด มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยคือตัวละครที่กากที่สุดในมาเวลนะ กลับกันเลยเจ้าหมอนี่คือ Entity ที่โหดจัดรัชดาลัยสุดๆ ไม่มีใครรู้ว่า One Below All นั้นอยู่มานานแค่ไหน รู้แค่อยู่มานานมากๆ นานขนาดรับรู้เหตุการณ์ตอนที่กาแล็กตัสเริ่มถือกำเนิดใหม่ๆนู้น แถมเจ้าหมอนี่ยังมีความลับที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวพันกับรังสีแกมมาอีกด้วย สิ่งเดียวที่ One Below All ต้องการก็คือการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างใน Multiverse แล้วกลายเป็นคนเดียวที่ดำรงอยู่ในความว่างเปล่า แต่ One Below All นั้นมีความเกี่ยวข้องกับรังสีแกมมายังไงกันเล่า ความจริงก็คือการกลายพันธุ์หลังจากสัมผัสกับรังสีแกมมาไม่ว่าจะเป็นฮัก เอบอม หรือตัวละครอื่นๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก One Below All นี่แหละ ต้องบอกกันว่าสถานที่ที่มันอาศัยอยู่นั้นถูกเรียกว่า Below Place ซึ่งเป็นมิติที่อยู่ต่ำกว่านรกขุมไหนๆ และสิ่งที่เชื่อมโยงก้นบึ้งนรกเข้ากับมิติความเป็นจริงก็คือสิ่งที่เรียกว่า Green Door หรือประตูสีเขียว คนแรกที่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของ One Below All ก็คือไบรอัน แบนเนอร์พ่อของบรูซ คือตอนหนุ่มๆเนี่ยไบรอันได้ลงมือค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับรังสีแกมมา โดยระหว่างการตรวจสอบไบรอันก็พบปฏิกิริยาแปลกๆของรังสีแกมมาที่บางครั้งมันก็ไม่ใช่คลื่นหรืออนุภาค แต่เป็นอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์การค้นพบที่แสนมหัศจรรย์นี้ทำให้ไบรอันคิดทบทวนจนหัวแทบจะระเบิด แต่จังหวะที่พักสายตาแวบหนึ่ง เขาก็มองเห็นแสงสีเขียวๆที่สัมผัสได้เลยว่าบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลังแสงประหลาดนั่นเนี่ยกำลังต้องการตัวเขาอยู่ พอเริ่มสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของประตูสีเขียวไบรอันก็เลิกค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสถานะอันลึกลับของรังสีแกมมาแถมข่าวร้ายที่เขาได้รับในคืนต่อมาก็คือรีเบคก้าภรรยาสุดที่รักของเขาเริ่มตั้งครรภ์ทั้งๆที่เขาไม่อยากจะมีลูกเลยสักนิดดังนั้นสำหรับไบรอันบรูซคือมารหัวโขนที่เกิดมาเพื่อแย่งความรักจากภรรยาทำลายชีวิตครอบครัวจนพังพินาศจากนั้นไบรอันก็เริ่มใช้ความรุนแรงในครอบครัวทำร้ายลูกทุบตีภรรยาจนกระทั่งรีเบคก้าเสียชีวิต แน่นอนครับความสัมพันธ์ระหว่างบรูซแบนเนอร์กับพ่อเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่และเรื่องราวของกรีนดอร์ก็ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลาจนกระทั่งวันที่บรูซเริ่มทำการทดลองระเบิดแกมมาซึ่งเปลี่ยนให้เขากลายเป็นฮัก ความจริงก็คือเนื้อเรื่องในวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรเลยที่เขาสามารถรอดชีวิตมาได้เพราะจริงๆแล้วบรูซเนี่ยโดนระเบิดตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ระเบิดแกมมาดันเป็นตัวแปรที่ทำให้ประตูสีเขียวเปิดออกแล้วดึงเอาวิญญาณของบรูซเข้าไปใน Below Place ก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับบุคลิกของฮักที่ดุร้าย ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าบุคลิกในการกลายพันธุ์ของรังสีแกมมานั้นเกิดจากอิทธิพลของตัวตนที่มีชื่อว่า One Below All ซึ่งเหตุผลที่ไม่ว่าบรูซแบนเนอร์จะตายมาแล้วกี่ครั้งกี่หนเขาก็จะคืนชีพกลับมาทุกครั้งนั่นเป็นเพราะ One Below All นี่แหละโดยขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้คือตายปุ๊บวิญญาณก็ถูกดึงไปที่ Below Place แล้วก็คืนชีพกลับมาและเหตุผลที่เขาไม่สามารถจดจำ Below Place ได้ก็คือทุกครั้งที่ฟื้นคืนชีพมาความทรงจำเกี่ยวกับมันก็จะหายไปทั้งหมด จริงๆ แล้วตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับ One Below All มากที่สุดน่าจะเป็นไบรอันแบนเนอร์นี่แหละครับ เพราะหลังจากที่ไบรอันพ่ายแพ้ต่อฮักและเสียชีวิต วิญญาณของเขาก็ถูกดึงไปสู่ Below Place เพื่อเป็นหุ่นเชิดให้กับ One Below All คือเอาจริงๆ One Below All เองก็ไม่สามารถออกมาเพ่นพ่าน หรือส่งพลังมามีอิทธิพลกับโลกความเป็นจริง ดังนั้นมันจึงอาศัยใครสักคนเพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะมาสร้างสถานการณ์ที่จะปูไปสู่การทำลายล้างจักรวาลครั้งยิ่งใหญ่ พอ One Below All ควบคุมวิญญาณของไบรอันได้ปุ๊บ มันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับหลายๆตัวละครที่กลายพันธุ์จากรังสีแกมมา ยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่ชื่อเจลเบดที่จู่ๆเธอก็เกิดคลุ้มคลั่งจนฮอตช็อตแฟนหนุ่มของเธอคิดว่าเธอเนี่ยถูกผีเข้า ถึงขนาดไปเชิญบาทหลวงมาทำพิธีอะไรซะใหญ่โต แต่สุดท้ายเขาก็พบแค่ว่าเจลเบดนั้นคอหักตายอยู่บนเก้าอี้ โดยมีคำว่ากรีนดอร์เขียนอยู่บนกำแพง เหยื่อรายต่อไปที่ถูกวิญญาณของไบรอันควบคุมร่างก็คือซัสควอตพอได้ร่างปุ๊บมันก็เริ่มออกอาละวาดจนฮักต้องเข้ามาเผชิญหน้า ซึ่งหลังจากที่เจลเบดตายอย่างไร้เบาะแสเนี่ยระหว่างที่ต่อสู้กับซัสควอตจู่ๆฮักก็เหลือบไปเห็นเงาของซัสควอตในกระจกเป็นพ่อของเขา ซึ่งในความไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ทำให้ความทรงจำที่เลวร้ายตอนเด็กของบรูซแบนเนอร์ย้อนกลับมา เมื่อไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร ฮักจึงตัดสินใจดูดรังสีแกมมาจากซัสควอตมาไว้ที่ตัวเองเพื่อหยุดยั้งการอาละวาด แต่นั่นก็ทำให้บรูซเนี่ยดึงไบรอันเข้าสู่ร่างตัวเองโดยไม่รู้ตัว จริงๆแล้วแผนการของ One Below All เนี่ยเรียกว่าฉลาดและเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลยนะครับ เพราะหลังจากที่แฝงตัวอยู่ในร่างของฮัก ฮักก็ดุร้ายคลุ้มคลั่งมากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นก็ค่อยๆชักนำให้ฮักกลับไปยังสถานที่แรกที่แกมมาบอมเกิดระเบิด ซึ่งระหว่างทางเนี่ยพอฮักมองเห็นหน้าพ่อในกระจกเขาก็อาละวาดทำลายชกกระจกสเละตุ้มเป๊ะ จนกระทั่ง Absorbing Man ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมแกมมาฟลายต้องมาหยุดยั้งการอาละวาดครั้งนี้ ระหว่างที่ต่อสู้กัน Absorbing Man ที่มีความสามารถในการดูดซับสิ่งที่จับต้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งสู้กับฮักเขาก็ยิ่งดูดซับรังสีแกมมาไปเรื่อยๆ จนฮักเริ่มผอมแห้ง แต่รังสีที่ดูดไปเนี่ยมันก็มีหุ่นเชิดของ One Below All ติดไปด้วยทำให้ไบรอันสามารถควบคุมร่างของ Absorbing Man ได้ ทีนี้ล่ะครับบรรลัยเกิดของแท้ ต้นเหตุของความหายนะก็คือไบรอันได้สั่งให้ Absorbing Man เนี่ยมุ่งหน้าไปยังจุดที่เคยเกิดการระเบิดก่อนจะดูดซับรังสีบริเวณรอบๆ เพื่อเปิดประตูเขียวและทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นถูกดึงไปยัง Below Place เรื่องมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ไบรอันเตรียมไว้ให้ One Below All เนี่ยก็เกือบจะพร้อมแล้ว เพราะจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่ไบรอันพยายามจะทำก็คือการทำให้ฮักเนี่ยกลายเป็นร่างภาชนะของ One Below All และทำให้เขตแดนของ Below Place แผ่ขยายไปทั่วทั้งจักรวาล สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้ดีกับฝ่ายฮีโร่สักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะตัวฮักเองก็อ่อนแอลง และเมื่อเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของ Below Place เรียบร้อยตัวฮักกับบรูซแบนเนอร์ก็ถูกแยกออกจากกันเหลือแค่ฆ่าฮักให้ตายเท่านั้นก็จบ โดยร่างของ One Below All ที่ปรากฏออกมาในมิตินี้ก็มีสภาพเป็นหมอกควันที่ดูน่าสยดสยอง แถมยังสามารถสำรอกอสุรกายกล้ามล่ำเป็นแสนๆตัวออกมาจากปากเพื่อมารุมฆ่าฮักได้อีก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยรู้ทันทีว่าฮักที่พละกำลังไม่เต็มร้อยคงจะต้านกองทัพอสุรกายได้ไม่นานแน่ ส่วน Absorbing Man ที่เป็นตัวต้นเหตุก็มัวแต่หม่นหมองประคองอารมณ์แล้วโทษตัวเองว่านี่มันความผิดของผมเอง ขอโทษครับ คือถ้าไม่ได้หัวหน้าทีมแกมมาไฟล์อย่างปักเข้ามาช่วยดึงสติเนี่ยมันก็คงจะแย่ไปมากกว่านี้ พอปรึกษาหารือกันปักก็ลงความเห็นว่าที่ผ่านมารังสีแกมมาเคยเป็นวิทยาศาสตร์ที่วัดผลได้ตายตัว แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เพราะมันกลายเป็นอะไรที่กึ่งกึ่งเวทมนต์ ดังนั้นถ้ารังสีแกมมาเป็นตัวเชื่อมกับประตูสีเขียว สถานที่ที่มีรังสีแกมมาปริมาณเข้มข้นนั่นแหละก็คือประตู รวมถึงผู้มีพลังจากรังสีก็ด้วย ดังนั้นถ้าชิงพลังของรังสีแกมมามาได้ก็น่าจะสามารถหยุดหายนะในครั้งนี้ได้ พอเข้าใจตรงกันปุ๊บ Absorbing Man ก็เลยเข้าไปบวกกับไบรอันแบนเนอร์ที่กำลังสะใจที่ฮักโดนยำอยู่พอเห็น Absorbing Man เข้ามาพี่แกก็บอกว่ามาทำไมคิดว่าแกจะชนะอย่างนั้นเหรอแต่ Absorbing Man กลับหักมุมโดยบอกว่าฉันไม่ได้มาสู้กับแกว่าแล้วก็ดูดรังสีแกมมาเข้มข้นที่ไบรอันใช้เปิดประตูเชื่อมต่อกับโลกมนุษย์มาไว้ที่ตัวจากนั้นก็ส่งต่อมันให้ฮักทำให้เจ้ายักษ์เขียวของเรากลับมาทรงพลังอีกครั้งหนึ่ง พอได้รับรังสีแกมมาที่เข้มข้นฮักก็สามารถคว้าอสุรกายที่ One Below All สร้างขึ้นได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ใช้ท่ามือตบสยบมารเล่นเอาไบรอันปลิวไปตามลมส่วนร่างควันของ One Below All ก็สลายหายไปพร้อมกับตัวตนของเหล่าปีศาจที่มันสร้างขึ้นและแล้วฮักก็กลับไปรวมร่างกับบรูซและพาทุกคนเดินทางกลับมายังโลก มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะสงสัยในพลังของ One Below All ว่าเฮ้ยทำไมมันกระจอกจังเลยถ้าเป็นขั้วตรงข้ามของ One Above All จริงๆมันจะง่อยขนาดนี้เลยเหรอคือในตอนนั้นพลังของรังสีแกมมาที่ใช้เปิดประตูเนี่ยมันอ่อนลงแล้วแถม One Below All ก็ยังโผล่มาไม่เต็มที่แต่แค่นี้ก็สามารถสร้างบริวารได้เป็นแสนๆงั้นเดี๋ยวมาฟังจุดพีคที่ One Below All สร้างวีรกรรมไว้ในโลกอนาคตอันไกลโพ้นดีกว่านะครับ หลายพันล้านปีต่อจากนี้ในความเป็นจริงคู่ขนานที่ One Below All สามารถยึดร่างของบรูซแบนเนอร์และควบคุมฮักได้ 100% ก็ได้ออกทำลายล้างเข่นฆ่าทุกชีวิตในจักรวาลเพื่อที่จะทำให้เหลือมันแค่คนเดียวอย่างที่ตั้งใจไว้คือเจ้าหมอนี่เนี่ยฆ่าตัวละครโหดๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาลักตัสแฟรงคลินริชาร์ดหรือแม้กระทั่งมิสเตอร์อิมมอร์ทัลซึ่งเป็นวิวัฒนาการสูงสุดของมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเฝ้าดูจุดจบของจักรวาลเรียกว่าขนาดเป็นอมตะก็ยังตายนอกจากนี้เมตาตรอนซึ่งเป็นร่างจุติของจักรวาลที่ 9 ก็ยังถูกจับกินไม่เหลือหรอ เวลาผ่านไปหลังจากที่โค่นผู้มีพลังและกลืนกินผู้แข็งแกร่งร่างกายของฮักก็ได้กลายเป็นอะไรที่ใหญ่โตเหมือนกับกาลักตัสและได้ถูกเรียกขานว่าผู้บดขยี้ดวงดาวคือสภาพที่ทุกชีวิตในจักรวาลเห็นหรือสัมผัสได้เกี่ยวกับยักษ์เขียวตัวนี้ก็คือมันมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือการทำลายล้างทำลายทุกชีวิตที่มีอยู่ทำลายดาวทุกดวงที่ขวางหน้าดังนั้นพาเพอร์เซนวันสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญากลุ่มสุดท้ายจึงพยายามสื่อสารกับจอมทำลายล้างว่าเหตุผลอะไรกันที่ทำให้มันเที่ยวฆ่าคนไปทั่วแบบนี้จนในที่สุดพาเพอร์เซนวันก็ได้รู้ว่าทุกสิ่งที่ผู้ทำลายล้างดาวคนนี้ทำลงไปเนี่ยมันเกิดจากความต้องการของตัวตนที่ถูกเรียกว่า One Below All ซึ่งเหตุผลก็คือมันต้องการที่จะฆ่าทุกสิ่งทำลายทุกอย่างให้เหลือแต่ความมืดมิดเหมือนกับที่มันเป็นพอพาเพอร์เซนวันได้รู้แล้วฮักก็จัดการขยี้ดาวดวงสุดท้ายที่เหลืออยู่จน One Below All ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือการเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในจักรวาลนับว่าเป็นจุดจบของทุกสรรพสิ่งอย่างแท้จริง ในไทม์ไลน์ปัจจุบันนั้นเรื่องราวของ One Below All เรียกว่ามีความน่าติดตามมากๆ เพราะพอรู้ว่ามีตัวตนที่เชื่อมโยงกับรังสีแกมมา พวกตัวร้ายหลายๆคนก็พยายามที่จะใช้พลังของ One Below All เพื่อบรรลุเป้าหมาย เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจผมจะรีบมาเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับ และถึงแม้เรื่องราวของ One Below All จะจบลง แต่ Super Heroes Profile ยังไม่จบแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูต่อ